สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลขเด็ดฮานอยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษรัฐบาลประจำวันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะครับ ผมก็จะมาวิเคราะห์ดาวเด่นให้กับท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามนะครับ FC ของผมทุกท่านนะครับ สำหรับงวดที่แล้วก็ขอแสดงความยินดี กับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับเลขของผมที่ให้รูด 7 นะครับ ก็เข้า 71 นะครับ ไปชมคลิปย้อนหลังดูได้นะครับตัวเด่นของผมนะครับมาจับนะครับ7นะครับ78นะครับ76 71 7 70นะครับ79ครับ งวดถัดไปงวดที่แล้วก็เข้า861ตรงๆนะครับแล้วก็งวดที่แล้วก็71นะครับ ก็ตามกันต่อนะครับงวดนี้นะครับก็จะมีดาวเด่นอะไรกันก็มาชมกันเลยดีกว่านะครับผมก็จะมาวิเคราะห์ตามหลักของผมนะครับ ดาวดวงแรกที่ผมจะวิเคราะห์นะครับ เป็นดาว อาทิตย์หนึ่งนะครับที่วันนั้นนะครับ เวลาลอตเตอรี่ออกนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับเป็นวรโคตรวางนะครับ และเขาได้เป็นราชาโชคด้วยนะครับ ชมดาวเด่นอีกดวงหนึ่งนะที่ผมดูเอาไว้นะครับ เป็นดาวอังคารนะครับ3นะครับ มาตรฐานดาววันนั้นนะครับเป็นนิดนะครับเขาได้ตำแหน่งณวางปู่เอกด้วยนะครับ มาชมดาวเด่นดวงต่อไปดวงที่3นะครับเป็นดาว พฤหัสนะครับที่ผมมองเอาไว้นะครับพฤหัส5นะครับ วันนั้นได้ตำแหน่งเป็นณวางบริสุทธิ์นะครับ3ดวงนะครับที่ผมมองไว้นะครับมาชมอีก3ดวงที่เหลือนะครับ เป็นดาวศุกร์นะครับ ศุกร์6นะครับ มาตรฐานดาววันนั้นเป็นราชาโชคนะครับ และมาชมดาวเด่นอีกดวงที่5นะครับ ดาวจันทร์นะครับ2นะครับ มาตรฐานดาวเป็นราชาโชคนะครับ และมาชมดาวเด่นดวงสุดท้ายที่ผมมองเอาไว้นะครับ ดาวพระราหู8นะครับ ก็ครบแล้วนะครับ ทั้ง6ดวงที่ผมมาวิเคราะห์เจาะดาวเด่นให้กับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะบอกว่างวดนี้นะครับเป็นงวดที่ ดาวเด่นนะครับมีหลายตัวมากแต่ผมมา วิเคราะห์แล้ว6ดวงนี้ผมคัดมาให้กับท่านผู้ชมก็หวังว่าเลขของผมนะครับจะทำให้กับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม มีโชคมีลาภกันนะครับ ผมก็จะเอา ตัวที่ผมชอบนะครับ ตัวรูดนะครับที่ผมชอบนะครับ เป็น1นะครับดาว1นะครับ มาจับนะครับ1 3นะครับ1 5 1 6 1 2ครับ1 8ครับ และ ตัวที่ผมชอบอีกดวงหนึ่งนะครับ3นะครับ3อะไรก็3 5 3 6 3 2 3 8อีกดวงหนึ่งนะครับพระรหัสนะครับ ดาวพฤหัส5นะครับ5 6 5 2 5 8นะครับ ก็ครบแล้วนะครับที่ผมจะมาวิเคราะห์ให้ตัวรูดตัววิ่งผมในวันนั้นนะครับ วันศุกร์นี้นะครับผมให้ดาวอาทิตย์นะครับ และดาว3นะครับ เป็นตัวรูดตัววิ่งของวัน รัฐบาลงวดนี้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ยันถึงเป็นช่วงฮานอยเลยนะครับ ก็หวังว่าเลขของผมจะทำให้กับท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆนะครับ ส่วน3ตัวนั้นผมจะมาวิเคราะห์ให้กับท่านผู้ชมสัก2ตัว2คู่ถึง3คู่นะครับเพื่อที่จะไปเสี่ยงซื้อ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ135นะครับคู่แรกนะครับ อีกดวงหนึ่งก็อีกคู่ที่2นะครับ136ครับ ครับและอีกคู่หนึ่งที่ผมดูเอาไว้นะครับ ก็เป็น2 3 5ครับ ก็ครบแล้วนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนำตัวเลขผมไปใช้นะครับก็หวังว่า เลขของผมจะทำให้กับท่านผู้ชมมีโชคมีลาภ เหมือนกับงวดที่แล้วนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบแนวทางการวางตัวเลขของผมนะครับ ก็เชิญเข้ากลุ่มฟรีได้นะครับแอดไลน์มาที่นะครับ อาจารย์ออสตักศิลานะครับแอดไลน์มาที่โหราพารวย88นะครับ บอกเข้ากลุ่มอาจารย์ออสนะครับก็จะมีแอดมินคอยดึงท่านเข้ากลุ่มนะครับก็จะมีแนวทางการวางตัวเลขของผมอาจารย์ออสนะครับแล้วก็มีอาจารย์อีก หลายๆท่านที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ทางช่องเลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรานะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ ดูแลรักษาสุขภาพ กันด้วยนะครับท่านผู้ชม โควิดนะครับระบาดหนักมากเลยนะครับ ก็ ขอให้กับท่านผู้ชมนะครับอยู่บ้านนะครับ ล็อกดาวน์ตัวเองนะครับระวังรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ส่วนผมนี่ก็ระวังตัวเองดีมากครับก็อยู่กับบ้านไม่ได้ไปไหนครับก็มาอัดรายการให้กับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้กับท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ